หลังจากค่ำคืนอันหวานชื่นของโรมิโอและจูเลียตผ่านมาได้ไม่นาน ทั้งสองก็ต้องจากกันอย่างเลี่ยงไม่ได้ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Homunculus Teller ช่องที่คุณจะได้รับฟังเนื้อหาจากหนังสือที่ผมเลือกมา พร้อมรับชมภาพประกอบที่กำลังถูกวาดอยู่ เอาล่ะ ถ้าพร้อมแล้วก็ได้เวลาย้อนกลับไปดูความรักที่ต้องพลัดพรากจากกันของหนุ่มสาวทั้งสอง หลังจากที่โรมิโอเดินทางออกจากเมืองไปได้ไม่นานนัก ลอร์ดคาปูเลตก็ได้เสนอชายหนุ่มคนหนึ่งที่เขาเลือกที่จะให้แต่งงานกับจูเลียต โดยไม่ได้ล่วงรู้เลยว่าจูเลียตได้แต่งงานเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ชายหนุ่มที่ลอร์ดคาปูเลตเลือกมานี้คือท่านเคานต์ปารีส เขาเป็นชายผู้สง่างามและสูงศักดิ์ เป็นสุภาพบุรุษผู้เพียบพร้อมไปทุกอย่าง และถ้าหากว่าจูเลียตไม่ได้เจอกับโรมิโอไปซะก่อน ก็ไม่มีเหตุผลใดเลยที่เธอควรจะปฏิเสธการจับคู่อันเหมาะสมนี้ จูเลียตผู้ตกอยู่ในความเศร้าหมอง ก็ต้องรู้สึกสับสนในข้อเสนอที่ท่านพ่อของตนยื่นมาให้ เธอพยายามปฏิเสธบอกเขาไปว่าเธอนั้นยังเด็กเกินไปกว่าที่จะแต่งงาน แล้วก็ยังมีเหตุการณ์การเสียชีวิตของไทบอลก่อนหน้านี้อีกต่างหาก เธอบอกพ่อของเธอไปว่าสิ่งเหล่านี้ไม่สามารถที่จะทำให้เธอเข้าพิธีสมรสใดๆด้วยใบหน้าที่เต็มไปด้วยความสุข อีกทั้งการจัดพิธีรื่นเริงแบบนั้นก็ไม่เหมาะที่จะเกิดขึ้นในตอนนี้ เพราะความโศกเศร้านั้นยังไม่เลือนลางไปจากงานพิธีศพที่เพิ่งผ่านมา จูเลียตพยายามหยิบยกข้ออ้างออกมามากมายเท่าที่เธอจะนึกได้ แต่อย่างหนึ่งที่เธอไม่ได้พูดออกมาก็คือ ตัวของจูเลียตเองได้เข้าร่วมพิธีสมรสกับชายอื่นไปแล้ว และแม้ว่าพ่อของเธอจะได้ยินข้ออ้างร้อยพันแปดที่เธอยกขึ้นมา เขาก็เลือกที่จะไม่รับฟังใดๆ เขาสั่งอย่างเด็ดขาดให้จูเลียตเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับงานแต่งงานที่จะเกิดขึ้นมันจะเกิดขึ้นในวันพฤหัสบดีข้างหน้าที่จะมาถึง ที่มันเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วนี้เป็นเพราะว่าพ่อของเขาเอง มองว่าเขาได้มองหาชายสุภาพบุรุษที่ร่ำรวย อายุน้อย สูงศักดิ์ เพียบพร้อมไปซะทุกอย่าง และเขาคนนี้ก็เหมาะที่จะเป็นสามีให้กับลูกสาวตัวเอง ซึ่งจูเลียตควรจะภูมิใจซะด้วยซ้ำที่ได้มีโอกาสแต่งงานกับชายหนุ่มผู้นี้ในสถานการณ์บีบบังคับถึงขนาดนี้ จูเลียตได้ตัดสินใจหันไปพึ่งนักบวชลอเรนซ์ ผู้เป็นที่ปรึกษาในยามคับขัน เขาได้ถามเธอกลับมาว่าเธอมีความกล้ามากพอที่จะเลือกเส้นทางการแก้ปัญหาที่เสี่ยงอันตรายของเขาหรือไม่ เธอตอบกลับมาว่าเธอยอมที่จะถูกฝังลงหลุมศพทั้งเป็นดีกว่าที่จะต้องมาแต่งงานกับชายคนอื่น นักบวชคนนี้เลยบอกให้จูเลียตกลับบ้านไปด้วยความร่าเริง และแสร้งทำเป็นพร้อมยินดีที่จะเข้าร่วมพิธีแต่งงานกับท่านเคานต์ปารีสตามความประสงค์ของพ่อตนเอง นักบวชลอเรนซ์ได้ยื่นขวดยาขวดหนึ่งให้เธอ และบอกว่าให้ดื่มมันเข้าไปหนึ่งคืนก่อนที่จะถึงคืนแต่งงาน ยานี้จะมีผลทำให้ร่างกายของเธอเย็นเฉียบและไร้ชีวิตราวกับว่าเธอได้เสียชีวิตไปแล้ว ยานี้จะมีผลเป็นเวลา สี่ สี่สิบสอง ชั่วโมง และเมื่อเจ้าบ่าวได้มาหาเธอในเช้าวันถัดมา เขาก็จะพบว่าเจ้าสาวของเขาได้ตายไปแล้ว และหลังจากนั้นตามประเพณี เธอจะต้องถูกนำไปฝังในสุสานของตระกูล ในช่วงเวลาเหล่านั้นเอง นักบวชท่านนี้จะบอกกล่าวให้โรมิโอรับรู้ สามีของเธอจะได้ไปรับเธอเพื่อพาไปเมืองแมนทูอา และก็อยู่ด้วยกันสองคน ด้วยความรักที่มีต่อโรมิโอ และความกลัวที่จะต้องแต่งงานกับท่านเคาปารีส เธอตัดสินใจที่จะรับขวดยานั้นไป และพร้อมทำตามคำแนะนำทุกอย่างที่ว่ามาหลังจากที่จูเลียตกลับออกมา เธอก็ได้เจอกับท่านเคาปารีส เธอเก็บซ่อนความรู้สึกที่แท้จริงของตัวเองเอาไว้ภายใน และบอกกับเขาไปว่าเธอตกลงปลงใจที่จะเข้าร่วมพิธีสมรสกับเขา ข่าวนี้ทำให้พ่อและแม่ของจูเลียตดีใจราวกับได้กลับไปเป็นหนุ่มสาวอีกครั้ง ก่อนหน้านี้ที่พ่อเธอไม่พอใจอย่างมากที่จูเลียตปฏิเสธท่านเคาปารีส เพียงคำตอบนี้ของเธอจูเลียตก็กลับมาเป็นลูกรักของเขาเหมือนเดิม เพราะว่าพ่อของเธอชอบที่จะให้เธอทำตามคำสั่งที่พ่อพูด ทุกคนในบ้านขณะนี้ก็ตกอยู่ในความชุลมุนวุ่นวาย เพราะงานแต่งจะเกิดขึ้นในไม่ช้านี้เอง ค่าใช้จ่ายในการจัดพิธีนี้สูงที่สุดที่เคยมีมาในเวโรนาเลยด้วยซ้ำในคืนวันพุธ จูเลียตกำลังจะดื่มยาที่นักบวชให้มา แต่แล้วเธอก็เกิดความกังวลและลังเลที่จะดื่มยาเข้าไป เพราะเธอกลัวว่านักบวชลอเรนซ์อาจจะหลอกให้เธอดื่มยาพิษเข้าไป เพื่อที่จะหลีกเลี่ยงความผิดของตนที่จัดงานแต่งงานให้กับโรมิโอและจูเลียต แต่เธอก็นึกขึ้นมาได้ว่าชายคนนี้เป็นนักบวชที่ประพฤติดีอย่างเสมอมา แต่แล้วทันใดนั้นเองความกลัวใหม่ก็ผุดขึ้นมาอีกครั้งถ้าเกิดเธอดื่มยาพิษนี้เข้าไป แล้วกลับตื่นขึ้นมาก่อนที่โรมิโอจะมาถึง แล้วสถานที่ที่เธอลืมตาตื่นขึ้นมาเป็นที่ที่น่ากลัว ถ้ามันเป็นสถานที่ฝังศพของคนในตระกูล และร่างของไทบอลที่ยังอาบเลือดนอนเน่าเปื่อยอยู่ภายในผ้าห่อศพ เธอจะทำยังไงถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆ เธอหวนนึกถึงเรื่องลี้ลับที่น่ากลัวมากมายที่เธอเคยได้ยินมาเกี่ยวกับสถานที่เก็บศพแต่แล้วความรักที่เธอมีต่อโรมิโอ บวกกับความจริงที่ว่าถ้าเธอไม่ดื่มยานี้เข้าไป เธอจะต้องแต่งงานกับท่านเคาปารีส สิ่งเหล่านี้ก็ได้มอบความกล้าหาญที่ทำให้เธอตัดสินใจดื่มยานี้ลงไปในที่สุด และในวินาทีนั้นเอง เธอก็ไม่รู้สึกตัวอีกต่อไป เช้าวันถัดมา ท่านเคาปารีสก็เดินทางมาหาเจ้าสาวของเขา พร้อมเสียงดนตรีกึกก้องในยามเช้า และแทนที่เขาจะเจอจูเลียตอยู่ในห้องนอน มันกลับกลายเป็นห้องที่ดูว่างเปล่าเงียบเหงา พร้อมกับจูเลียตที่นอนไร้วิญญาณอยู่บนพื้น ความหวังของเขาพังทลายลง ความสับสนวุ่นวายแผ่ซ่านไปทั่วบ้านทั้งหลัง ปารีสผู้เศร้าโศกคร่ำครวญถึงเจ้าสาวของเขาอย่างน่าเวทนา เจ้าสาวของเขาผู้ที่มัจจุราชอันโหดร้ายได้พรากเธอไปจากเขาก่อนที่มือทั้งสองของพวกเขาจะได้ถูกจับไว้ด้วยกันในพิธีแต่งงาน แต่เสียงคร่ำครวญอันเศร้าโศกหนักหนากว่าก็มาจากพ่อแม่ของจูเลียตผู้ที่มีลูกสาวเพียงคนเดียวให้ชื่นชมยินดี แต่ความตายก็ได้แย่งเธอไปจากสายตาของพวกเขาอีกไม่เพียงกี่ก้าวเท่านั้นเธอก็จะได้แต่งงานเป็นฝั่งเป็นฝาเติบโตไปมีชีวิตที่ดีอยู่แล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างที่ถูกเตรียมมาเพื่อพิธีเฉลิมฉลองความสุขอย่างงานแต่งงาน กลับต้องมากลายเป็นของที่ถูกใช้ในงานศพอันหมองหม่น เพลงสวดวิวาห์ถูกแทนด้วยบทเพลงไว้อาลัย เครื่องดนตรีรื่นรมกลายเป็นระฆังแห่งความเศร้าหมอง ดอกไม้ที่เคยถูกเตรียมไว้โปรยทางเดินของเจ้าสาว กลับถูกโปรยลงบนร่างอันเย็นชืดของเธอแทน และแทนที่บาทหลวงจะได้ทำพิธีแต่งงาน กลับต้องมาสวดทำพิธีฝังศพ ร่างของเธอถูกนำมาที่โบสถ์ไม่ได้มาเพื่อเติมเต็มความหวังของชีวิตอันรื่นเริง แต่มาเพื่อเพิ่มจำนวนของผู้ที่อยู่อาศัยในแดนแห่งความตายอันเศร้าสร้อยโดยทั่วไปแล้วข่าวร้ายมักจะเป็นข่าวที่เดินทางมารวดเร็วเกินกว่าข่าวดีอยู่เสมอ และข่าวอันน่าเศร้าของจูเลียตก็ได้เดินทางมาถึงหูของโรมิโอที่อยู่เมืองแมนทูอา น่าเสียดายที่ข้อความของนักบวชลอเรนซ์มาช้ากว่าข่าวร้ายนั้น โดยที่เนื้อหาข้างในของนักบวชลอเรนซ์ได้อธิบายว่างานศพนี้เป็นเพียงฉากบังหน้าเท่านั้น เพื่อรอให้โรมิโอตามไปหาจูเลียตและปลดปล่อยเธอให้เป็นอิสระก่อนที่โรมิโอจะได้ยินข่าวร้ายนั้น เมื่อไม่นานมานี้โรมิโอมีอารมณ์ที่รื่นเริงเป็นอย่างมาก เพราะเขาได้มีความฝันแปลกๆว่าเขาได้ตายไปแล้ว แล้วก็กำลังรอให้หญิงของเขาเดินทางมาหา เพื่อปลุกเขาจากความตายด้วยจุมพิตอันอ่อนโยน และหลังจากที่เขาตื่นขึ้นมาจากจุมพิตนั้น เขาก็ได้กลายเป็นจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ด้วยเหตุการณ์ความฝันนี้ วินาทีที่โรมิโอเห็นว่ามีข่าวจากเมืองเวโรนา เขาก็คาดเดาเอาไว้ได้เลยว่ามันจะต้องเป็นเรื่องน่ายินดีอย่างแน่ๆ แต่เมื่อข่าวอันไม่คาดคิดได้ถูกเปิดเผยว่าหญิงของเขาได้ตายจากไปแล้ว แม้แต่จุมพิตใดๆก็ไม่สามารถฟื้นคืนชีวิตของเธอกลับมาได้ เขารีบสั่งให้เตรียมม้าเพื่อที่จะกลับไปเมืองเวโรนาในคืนนั้นเขาตั้งใจจะไปพบจูเลียตเป็นคืนสุดท้ายที่หลุมศพของเธอ และดังที่ความคิดหายนะมักจะแทรกซึมเข้ามาในจิตใจของคนที่สิ้นหวัง โรมิโอก็นึกถึงหมอยาคนหนึ่งที่โรมิโอได้เดินผ่านหน้าร้านของเขาในเมืองแมนทูอาไม่นานมานี้ ร้านของชายผู้นั้นดูยากไร้และอนาถานัก ร่างกายของหมอคนนั้นผอมแห้งเหมือนอดอยาก ทั่วทั้งร้านเต็มไปด้วยกล่องเปล่าวางเรียงกัน บนชั้นวางของก็มีฝุ่นจับเต็มไปหมด บ่งบอกได้ถึงความขาดแคลนและความสิ้นหวัง โรมิโอก็เอ่ยขึ้นมากับตัวเองว่า ถึงแม้ยาพิษที่เอาไว้ฆ่าชีวิตของคนมันจะเป็นเรื่องผิดกฎหมายในเมืองแห่งนี้ เพราะมันไม่ต่างกับการซื้อขายความตาย หมอยาที่สิ้นหวังคนนั้นอาจจะขายยานั้นให้กับโรมิโอก็เป็นได้ขณะนี้โรมิโอได้ตามหาหมอยาคนนั้น และเมื่อพบตัวหมอยาคนนั้นก็ได้เล่นตัวปฏิเสธที่จะขายยาพิษให้โรมิโอ แต่เมื่อโรมิโอหยิบยื่นทองคำออกมาเพื่อจะซื้อยาพิษนั้น หมอยาคนนั้นก็ตอบรับข้อเสนอโดยทันควัน เขาบอกโรมิโอว่าต่อให้มีพละกำลังเทียบเท่ากับชายฉกรรจ์ยี่สิบคน ก็ไม่อาจจะต้านทานพิษในขวดยานี้ได้แต่แล้วในที่สุดโรมิโอก็ได้เดินทางไปเวโรนาพร้อมกับยาพิษขวดนั้น เขาเดินทางไปเพื่อจะหาหญิงสุดที่รักของเขา แล้วก็พบหน้าเป็นครั้งสุดท้าย เมื่อทำสิ่งนั้นสำเร็จแล้ว เขาก็พร้อมที่จะดื่มยาพิษขวดนี้ลงไป และนอนหลับเคียงข้างเธอไปตลอดกาล โรมิโอมาถึงเมืองเวโรนาในเวลาเที่ยงคืน เขามุ่งหน้าไปสุสานของตระกูลแคปูเลต เขามาพร้อมกับตะเกียง พลั่วและเครื่องมือสำหรับงัดแงะ พร้อมที่จะเปิดสุสานออกมา แต่แล้วเขาก็ถูกขัดจังหวะ เสียงตะโกนเรียกโรมิโอว่าเป็นเจ้ามอนตะคิวต่ำช้าดังออกมา เสียงนั้นเป็นเสียงของท่านเคานต์ปารีสที่มาหาจูเลียต เขามาเพื่อจะโปรยดอกไม้และร่ำไห้ให้กับผู้ที่ควรจะเป็นเจ้าสาวของเขา เขาไม่ได้รู้ด้วยซ้ำว่าทำไมโรมิโอจะต้องโผล่มาในที่แห่งนี้ เขารู้เพียงแค่ว่าชายที่อยู่หน้าหลุมศพพร้อมอุปกรณ์มากมายเหล่านี้ เป็นคนของตระกูลมอนตะคิวที่เป็นศัตรูตัวฉกาจของตระกูลแคปูเลต และด้วยสถานการณ์แบบนี้ ท่านเคานต์ปารีสก็เลยคาดการณ์ว่าชายคนนี้จะมาทำอะไรเพื่อลบหลู่สถานที่ฝังศพของตระกูลแคปูเลต เขาพูดด้วยน้ำเสียงโกรธเคือง ออกคำสั่งให้โรมิโอหยุดการกระทำนั้น และก็พยายามจะจับโรมิโอในฐานะอาชญากร เพราะหากว่าใครพบเห็นโรมิโออยู่ในกำแพงของเมืองเวโรนา นั่นหมายถึงความตายของโรมิโอ โรมิโอตอบกลับปารีสมาว่าอย่ามายุ่งกับเขาในตอนนี้ และเตือนว่าถ้าไม่ทำตามที่โรมิโอบอก ปารีสอาจจะต้องพบชะตาเดียวกับไทบอลที่ถูกฝังอยู่ณที่แห่งนี้ก็เป็นได้ทางด้านปารีสที่ฟังคำพูดเหล่านั้นก็เย้ยหยันดูถูก และยังคงกล่าวหาโรมิโอต่อไป นั่นส่งผลทำให้พวกเขาทั้งสองปะทะกันในที่สุด แต่แล้วเมื่อการต่อสู้นี้จบลง ผู้ที่ล้มลงแน่นิ่งไร้สิ้นลมหายใจคือชายหนุ่มปารีสนั่นเอง โรมิโอได้ใช้แสงจากตะเกียงส่องมายังศพที่อาบเลือดอยู่ที่พื้น เพื่อตรวจดูว่าชายคนนี้คือใคร และเมื่อรู้ว่าคนผู้นี้คือท่านเคานต์ปารีส ชายที่โรมิโอได้รับข่าวมาจากเมืองแมนทูอาว่าเขาจะเป็นชายที่กำลังจะแต่งงานกับจูเลียต โรมิโอจับมือกับชายหนุ่มผู้ล่วงลับไปแล้ว กล่าวออกมาราวกับว่าโชคชะตาอันโหดร้ายได้ผูกมิตรของเขาทั้งสองเข้าด้วยกัน และสัญญาว่าจะฝังเขาไว้ในหลุมศพอันทรงเกียรติ หลังจากนั้นโรมิโอก็ได้เปิดสุสานของตระกูลแคปูเลตออกมา หญิงของเขานอนแน่นิ่งอยู่ตรงหน้า เธองดงามอย่างหาที่ติไม่ได้ ราวกับความตายเองก็ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงเธอไปจากเดิม มันเหมือนกับว่าความตายเองก็ตกหลุมรักความงดงามนี้ แล้วก็กักขังเธอเอาไว้ เพียงเพื่อความพึงพอใจของมัน เพราะว่าจูเลียตนอนอยู่อย่างสดใสและงดงาม ไม่ต่างกับคนที่เพิ่งจะหลับไหลไปหลังจากดื่มยาชาอ่อนๆเท่านั้น ข้างๆจูเลียตเองก็คือไทบอลที่อยู่ในผ้าห่อศพอาบเลือด เมื่อเห็นอย่างนั้นโรมิโอก็ได้กล่าวคำขอโทษออกมาจากใจ และเพื่อเห็นแก่จูเลียต เขาเรียกไทบอลว่าเป็นญาติของเขา โรมิโอบอกว่าเขากำลังจะแก้แค้นให้กับไทบอลโดยการปลิดชีวิตศัตรูคนสุดท้ายของไทบอลให้สิ้นลมลงในไม่ช้า โรมิโอเข้ามาจุมพิตบอกลาจูเลียตอย่างอ่อนโยนเป็นครั้งสุดท้าย เขาสัมผัสริมฝีปากของเธอด้วยความรัก ณ ที่แห่งนี้ ณ เวลานี้ เขาได้ปลดเปลื้องทุกสิ่งทุกอย่างที่เคยแบกรับมา และดื่มยาพิษขวดนั้นเข้าไป ยาพิษนี้เป็นยาพิษที่อันตรายถึงชีวิต แตกต่างกับยาขวดที่จูเลียตได้ดื่มเข้าไป ในขณะที่ยาพิษกำลังฆ่าชีวิตของโรมิโอ ฤทธิ์ยาของจูเลียตก็กำลังคลายลง เธอกำลังจะตื่นขึ้นมา พร้อมที่จะบ่นโรมิโอว่ามาไม่ตรงเวลาเอาซะเลย ในขณะนั้นเองนักบวชลอเรนซ์ก็ได้มาที่หลุมศพแห่งนี้ เพราะว่าเขาได้รับรู้ว่าจดหมายที่ส่งไปหาโรมิโอนั้นถูกขัดขวาง จนทำให้เกิดการล่าช้า และข้อความนั้นก็ส่งไปไม่ถึงโรมิโอ นักบวชคนนี้จึงมาพร้อมกับอุปกรณ์สำหรับขุดหลุม แล้วก็ตะเกียงหนึ่งอัน เขามาเพื่อที่จะช่วยจูเลียตที่กำลังจะตื่นขึ้นมาในไม่ช้า แต่เมื่อเขามาถึงสุสานของตระกูลแคปูเลต เขากลับพบว่ามีแสงไฟสว่างอยู่ภายในอยู่แล้ว แถมยังมีดาบที่เต็มไปด้วยคราบเลือดวางอยู่ข้างๆ ยิ่งไปกว่านั้นก็คือร่างไร้วิญญาณของโรมิโอ และท่านเคานต์ปารีสที่นอนอยู่ภายใน ก่อนที่นักบวชคนนี้จะเริ่มตั้งสังเกตว่าเหตุการณ์นี้ได้เกิดขึ้นมาได้ยังไง จูเลียตก็ตื่นขึ้นมา เธอเห็นว่านักบวชคนนี้อยู่ตรงหน้า แล้วก็ทำให้เธอนึกขึ้นได้ว่าตอนนี้ตนเองอยู่ที่ไหน แล้วก็มาทำอะไรที่นี่ ทันใดนั้นนักบวชลอเรนซ์ก็ได้ยินเหมือนเสียงมีคนกำลังจะเข้ามา เขาได้บอกให้จูเลียตรีบเร่งออกไปจากสถานที่แห่งนี้ ด้วยความกลัวเสียงฝีเท้าที่ใกล้เข้ามา กับแผนที่เขาเตรียมมาทั้งหมดได้พังทลายลงไป นั่นทำให้เขาขวัญกระเจิงและก็รีบหลบหนีออกไป เขาทิ้งจูเลียตเอาไว้เพียงลำพัง ส่วนจูเลียตที่รู้สึกตัวเต็มที่ก็สังเกตเห็นขวดที่อยู่ในมือของชายผู้เป็นที่รักของเธอ แล้วเธอก็สันนิษฐานได้ในทันทีว่านั่นคือยาพิษที่ทำให้เขาจากเธอไปตลอดกาล น่าเสียดายที่มันไม่มียาพิษเหลืออยู่ในขวดมากพอที่จะพรากชีวิตของจูเลียตได้ เธอพยายามจะจุมพิตริมฝีปากของเขาที่ยังคงอุ่นอยู่ หวังว่าจะมียาพิษหลงเหลือเพียงพอสำหรับเธอ แต่มันก็ไม่ได้มากพอ แล้วเสียงฝีเท้าก็ได้ใกล้เข้ามาเรื่อยๆ ในจังหวะนั้นเองเธอตัดสินใจหยิบมีดสั้นที่เธอพกติดตัวเอาไว้ก่อนที่จะสลบไปออกมา เธอหยิบมีดเล่มนั้นขึ้นมาพร้อมที่จะแทงตัวเองอย่างไม่ลังเลเลยสักนิด เธอมองไปที่หน้าของชายผู้เป็นที่รักของเธอ แล้วก็ตัดสินใจปลิดชีวิตของตัวเองลง ในที่สุดเธอก็เสียชีวิตลงหลับไหลอยู่เคียงข้างกับโรมิโอผู้เป็นที่รักของเธอ ในตอนนั้นเองยามรักษาการก็มาถึงที่เกิดเหตุ เขามาที่นี่ได้เพราะว่าหนึ่งในคนรับใช้ของท่านเคานต์ปารีส ผู้ที่เห็นเหตุการณ์การต่อสู้ระหว่างนายของตนกับโรมิโอ ได้ไปแจ้งเหตุนี้ให้กับชาวเมืองจนข่าวแพร่กระจายไปทั่ว ประชาชนในเมืองต่างตะโกนคุยกันอย่างสับสนถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไปทั่วเมืองเวโรนา แต่ว่าไม่มีใครรู้เรื่องทั้งหมดอย่างแน่ชัด ความโกลาหลวุ่นวายนี้ทำให้เจ้าชายเมืองเวโรนา ลอร์ดมอนตาคิว และลอร์ดแคปูเลตต่างต้องลุกขึ้นมาจากที่นอนเพื่อค้นหาความจริงที่เกิดขึ้น นักบวชลอเรนซ์ที่ถูกจับตัวโดยยามรักษาการในขณะที่เขาออกมาจากลานโบสถ์ด้วยท่าทางสั่นเทา ขณะนี้เขากำลังร้องไห้อย่างแปลกประหลาดท่ามกลางฝูงชนที่มารวมตัวกันอยู่หน้าสุสานของตระกูลแคปูเลต เจ้าชายของเมืองเวโรนาจึงสั่งให้เขาเล่าเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นท่ามกลางประชาชนและทุกคนนักบวชลอเรนซ์ก็ได้เล่าเรื่องราวความรักอันนำไปสู่หายนะของเด็กทั้งสองอย่างตรงไปตรงมา โดยไม่มีการบิดเบือนเลยสักนิด เขาเล่าว่าตนเองมีส่วนในการส่งเสริมให้ทั้งคู่แต่งงานกัน โดยที่เขามีความหวังว่าความรักครั้งนี้จะเป็นตัวยุติความขัดแย้งอันยาวนานของตระกูลทั้งสอง โรมิโอที่นอนสิ้นลมอยู่ตรงนี้เป็นสามีของจูเลียต และจูเลียตเองก็เป็นภรรยาของโรมิโอ พวกเขาได้แต่งงานกันก่อนที่ครอบครัวของจูเลียตจะหาชายอื่นเพื่อมาครองคู่กับจูเลียตซะอีก และจูเลียตก็ดื่มยานอนหลับตามคำแนะนำของนักบวชลอเรนซ์เพื่อหลีกเลี่ยงการแต่งงานกับท่านเคานต์ปารีส ในระหว่างนั้นเองจดหมายที่ถูกส่งไปหาโรมิโอเพื่อให้เขามาช่วยภรรยาของเขาเมื่อยาหมดฤทธิ์ก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝัน มันทำให้จดหมายนั้นส่งไปไม่เคยถึงมือโรมิโอเลยแต่ว่าเหตุการณ์หลังจากนั้นนักบวชลอเรนซ์เองก็ยอมรับว่าเขาไม่รู้แน่ชัดว่าเกิดอะไรขึ้น แล้วเรื่องราวเหล่านั้นก็ถูกเล่าโดยพ่อบ้านที่เดินทางมาจากเมืองแมนทูอาพร้อมกับโรมิโอ พ่อบ้านคนนี้ได้รับจดหมายจากโรมิโอที่กล่าวอธิบายเรื่องราวทั้งหมดอย่างละเอียด ทั้งการแต่งงานของเขากับจูเลียต ทั้งการซื้อยาพิษจากหมอยา และเจตนาที่จะมาจบชีวิตของตนเองข้างหลุมศพของจูเลียต แล้วเรื่องราวทั้งหมดนี้ก็ได้ทำให้ทุกคนรับรู้ว่าโศกนาฏกรรมครั้งนี้ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับนักบวชลอเรนซ์โดยตรง เจ้าชายแห่งเมืองเวโรนาได้ฟังอย่างนั้นก็รู้สึกเห็นใจเป็นอย่างยิ่ง แต่ความสูญเสียที่เกิดขึ้นก็ไม่สามารถจะย้อนเวลากลับไปแก้ไขอะไรได้แล้ว เขาจึงใช้เหตุการณ์ครั้งนี้หันมาตำหนิผู้นำตระกูลของมอนตาคิวและคาปูเลตแทน เขากล่าวว่าสวรรค์ได้ลงโทษพวกเขาแล้ว ด้วยการใช้ความรักอันบริสุทธิ์ของหนุ่มสาวเป็นเครื่องมือ เพื่อสั่งสอนว่าความเกลียดชังเหล่านี้ไม่อาจจะนำพาอะไรที่ดีในอนาคตมาได้ เมื่อทุกอย่างลงเอยแบบนี้ ความบาดหมางของตระกูลทั้งสองก็ลดน้อยลง จนทำให้ลอร์ดตระกูลแคปูเลตเอื้อมมือไปหาลอร์ดตระกูลมอนตาคิว และเรียกเขาว่าพี่ชายราวกับว่ารับรองความสัมพันธ์ใหม่ที่เกิดขึ้นจากการแต่งงานของลูกชายและลูกสาวของพวกเขาที่จากไป ลอร์ดมอนตาคิวตัดสินใจจะสร้างรูปปั้นทองคำบริสุทธิ์แก่จูเลียต และจะไม่มีรูปปั้นใดที่มีคุณค่าเทียบกับรูปปั้นนี้ ส่วนลอร์ดแคปูเลตก็จะสร้างรูปปั้นให้โรมิโอเช่นกัน ในที่สุดเรื่องราวความรักในตำนานของทั้งสองคนก็ได้จบลงเพียงเท่านี้ และไม่ว่าผู้นำตระกูลของทั้งสองจะทำอะไรก็แล้วแต่ มันก็ไม่สามารถนำพาชีวิตของเด็กหนุ่มตระกูลมอนตาคิวกับชีวิตเด็กสาวของตระกูลแคปูเลตกลับมาได้ เด็กทั้งสองได้กลายเป็นเหยื่อเพื่อสังเวยให้กับความเกลียดชังที่มีมาอย่างยาวนาน ฉบับที่ผมนำมาแปลนั้นคือหนังสือที่ชื่อว่า Tales from Shakespeare เขียนโดย Charles Lamb และ Mary Lamb มันไม่ใช่อันที่เป็นต้นฉบับแต่อย่างใด ฟังมาจนถึงตอนสุดท้ายแล้วเป็นยังไงกันบ้างครับ คิดว่าทำไม Romeo and Juliet ถึงเป็นเรื่องที่โด่งดังมากได้ตั้งแต่ ห้าร้อย ปีที่แล้วจนถึงณปัจจุบัน มาพูดคุยกันข้างล่างใต้คอมเมนต์ได้นะครับ ในมุมมองของผมเองมองว่าเพราะมันเป็นเรื่องราวของความรักบริสุทธิ์ของคนสองคน มันเป็นความรักของคนสองคนที่มีความรักให้กันอย่างมากล้น และพวกเขาก็พยายามจะทำทุกวิถีทางเพื่อจะได้อยู่ด้วยกัน แต่มันก็กลับมีอุปสรรคมากมายมาขัดขวาง เลยทำให้คนดูหรือคนอ่านคอยพยายามช่วยลุ้นให้กับตัวละครทั้งสองคนและเมื่อเราให้ความรู้สึกของตัวเราโลดแล่นไปพร้อมกับเหตุการณ์ต่างๆที่ทั้งสองคนเผชิญ จนสุดท้ายมาเจอกับจุดจบที่ทั้งสองคนต้องแยกจากกัน มันทำให้เรารู้สึกสะเทือนใจไปกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ช่วงเวลาที่โรมิโอรับรู้ว่าจูเลียตได้จากเขาไปอย่างไม่มีทางหวนกลับ เขาก็ตัดสินใจได้เลยว่าโลกที่เขาอยู่ใบนี้มันไม่ได้มีความหมายอะไรอีกต่อไป แล้วก็เช่นเดียวกันเอง ช่วงเวลาที่จูเลียตรับรู้ว่าโรมิโอสิ้นลมหายใจลงไป เธอก็ทนใช้ชีวิตอยู่ในโลกที่ไร้โรมิโอไม่ได้ สิ่งนี้แสดงให้เราเห็นอย่างชัดเจนเลยว่าพวกเขารักกันมากขนาดไหน เท่านั้นยังไม่พอ ความบาดหมางของตระกูลทั้งสองก็เป็นเหมือนกับกลุ่มคนที่มีอำนาจสองขั้วพยายามจะแข่งแย่งชิงดีกัน โดยที่พวกเขาไม่ได้สนใจเลยว่าผลที่ตามมามันจะเป็นยังไง ไม่สนเลยว่าใครจะต้องลำบากจากการกระทำของพวกเขาบ้าง ทั้งเรื่องความรักที่ส่งผลต่อจิตใจของผู้คน และเรื่องความขัดแย้งที่เกิดขึ้นในเรื่อง ก็ไม่ต่างอะไรกับสิ่งที่คนเราต้องเจอกันอยู่ในทุกๆวัน เรื่องราวของทั้งสองจึงได้กลายเป็นตำนานความรักที่ยังมีชีวิตอยู่จนถึงทุกวันนี้ เอาล่ะ ถึงเวลาที่เราจะต้องลาจากกันไปก่อน หวังว่าทุกคนจะได้เพลิดเพลินและสนุกสนานไปกับเรื่องราวของพวกเขาในวันนี้ ใครที่กำลังจะนอนก็ขอให้นอนหลับลงอย่างฝันดี หรือใครที่ไม่ได้กำลังจะนอนก็ขอให้มีวันที่ดีนะครับ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ